ถ้าไม่เก็บมันก็ได้รถสีเดิมทั้งคัน วาล์วตีศูนย์ยังอยู่ยางใหม่ไม่ต้องเปลี่ยนนะทุกคน เกียร์โฟพร้อมเบาะปรับไฟฟ้า สีเนี้ยผมมีแค่คันเดียว สีเนี้ยปีเนี้ยเพิ่งได้มา วันนี้นะครับผมเพิ่งรับรถพิเศษเนี่ยมา1คัน พิเศษมากรับมาเมื่อเช้าเลยรถซื้อที่ราชบุรีมานะรถบ้านแท้ๆเลย แต่ทีเนี้ยอยากจะให้ทุกคนเห็นว่าวันนี้บอยรถบ้านซื้อรถเนี่ยไม่ได้ซื้อรถเก็บงานเยอะนะไม่ได้ซื้อรถทุกสภาพนะเราซื้อรถสวยเก็บงานน้อยเพื่ออะไรล่ะครับอันเนี้ยมันเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคนที่รับจากเราไปเนี่ยเขาต้องได้ของที่ดีที่สุดเขาต้องได้ของจริงเขาต้องได้ของแท้เชื่อป่ะเพราะบางคนเนี่ยพี่บอสซื้อรถใหญ่เนี่ยเขาดาวเป็นแสนนะเงินเขาเก็บมาแท้เนี่ยรถที่ได้ไปก็ต้องเป็นรถที่แท้ก็เลยมาขอความคิดเห็นทุกคนหน่อยว่าคันนี้มันมีเก็บงานเนี่ยแค่จุดเดียวอยากให้ทุกคนในนี้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นให้บุมหน่อยว่าควรเก็บสีไหมหรือไม่ควรเก็บตามผมมาดูชิ้นเดียวจริงๆครับต้องบอกกับทุกทั้งคันเนี่ยไม่เคยเก็บสีเลยนะรถคันนี้สีเดิมโรงงานทั้งคันจุดที่บุมจะบอกดูครับจุดนี้จุดเดียวครับทุกคน ทุกคนว่าต้องเก็บไหม ผมขอถามผมเห็นหน่อยถ้าเก็บ มันต้องเก็บชิ้นนี้ทั้งชิ้นนะ แต่มันก็เป็นไม่ใช่ชิ้นโครงสร้างรถนะเนี่ยทุกคนดูเลยเป็นชิ้นสเกิร์ตคอมเมนต์หน่อยเก็บหรือไม่เก็บถ้าไม่เก็บมันก็ได้รถสีเดิมทั้งคันและเรามาดูตัวรถกันคันนี้สวยมากๆเป็นตัวพิเศษ Mu-X 3.0 นะครับ Auto 4รุ่นพิเศษรถปี 23 วาล์วตีศูนย์ยังอยู่ยางใหม่ไม่ต้องเปลี่ยนนะทุกคนและได้ชุดแต่งรอบคันตัวท็อปที่สุดเขาเรียกว่า Phantom Colic ครับทุกคนใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดนะและผมดูราคาป้ายแดงมาแล้วป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ 1,695,000 แล้วเดี๋ยวมาดูวันนี้บอยรถบ้านขายเท่าไหร่ก่อนอื่นดูโครงสร้างไปพร้อมกับผมก่อนครับเดิมจริงต้องแบบนี้พี่ไม่เคยเคลียร์สีนะรถเดิมคือเดิมนะพี่นะดูนะครับน็อตไม่มีขยับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะ และอยากให้ดูตรงนี้พี่ตรงเนี้ยรถถ้ามันสดนะถ้ามันเดิมนะอาร์คพวกเนี้ยคมกริบเลยเห็นปะอาร์คเดิมโรงงานอยู่ทุกเม็ดครับคานไม่เคยเปลี่ยนนะเพจผมไม่เคยยิงใหม่นะแบบเนี้ยรถเดิมทุกคนไม่ต้องกลัว พูดอย่างเดียวไม่พอผมรับประกันลงสัญญาให้ด้วยว่าซื้อกับผมรถต้องไม่มีชนพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอไม้ถ้าซื้อคันไหนไปหรือนอกเหนือจากคันนี้นะสืบทราบว่ามีอุบัติเหตุหนักมานะผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนทุกคันและดูภายในนะ รถบ้านแท้ครับภายในอย่างสวยเลยพี่เกียร์โฟพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าด้านในสีดำผมบอกเลยนะว่ารถคันนี้ไม่ช้ำเลยรถสดมากๆประหยัดเงินจากป้ายแดงไปแล้วเนี่ยเกือบ 400,000 บาททุกคนดูนะเราดูได้ทุกจุดครับนี่ครับ โอ้โหดูครับเม็ดอาร์คสวยนะทุกคนนะต้องแบบนี้นะรถเดิมต้องแบบนี้นะมาเราไปดูท้ายกันต่อท้ายเดิมไม่เดิมทุกคนดูนะผมชอบอะไรรู้ไหมทุกคนชอบชุดแต่งมากเป็นรถคันหนึ่งที่ว่าทรงดีจัดทุกคนซื้อไปเนี่ยผมบอกเลยนะไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วคันนี้ครบแล้วประตูหลังไฟฟ้านะน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับไม่มีแกะนะครับทุกคนดู เดิมทุกจุด และที่สำคัญนี่ครับคุณออกป้ายแดงเขาไม่ติดให้นะครับ นี่ต้องมีมูลค่า 5-6,000 นะผม 3D เอาไปด้วยเลยใครสนใจนะครับเจ้า MU-X คันนี้นะสีเนี้ยผมมีแค่คันเดียวสีเนี้ยหายากมากๆสีเนี้ยปีเนี้ยเพิ่งได้มาใครสนใจ MU-X ตัวนี้นะบุ๋มให้ราคาสุดพิเศษไปเลย 1,299,000 แต่อย่าลืมนะครับดูข้างหลังให้ผมทีว่า ควรเก็บหรือไม่เก็บใครสนใจคันนี้นะติดต่อบุ๋มได้เลยทุกช่องทางก็บอกเลยว่าบอยรถบ้านเพชรบุรี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับ